สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายเดือนประจำเดือนนะคะธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้กับพี่น้องชาวราศีกันนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเนาะเป็นแนวทางเหมือนกับคลิปอื่นๆนะคะเรามาดูว่าไพ่ยิปซีชุดครูของคุณป้าหมอนะทักทอพี่น้องชาวกันเรื่องอะไรบ้างนะคะแต่ทักดีก็โอเคนะเราก็ผลักดันตัวเองเข้านะคะถ้าทักไม่ดีเราก็ระมัดระวังนะคะไม่ประมาทนะคะมันก็จะไม่เกิดเหตุการณ์นะคะที่มันร้ายๆนั่นเองค่ะพี่น้องชาวกันนะคะแล้วก็ในคลิปนี้ก็จะมีตัวเลขนะคะนำโชคหน้าไพ่ให้กับพี่น้องชาวกันด้วยเนาะประจำเดือนธันวาคมเผื่อว่านะคะเอาไปส่งไปเสี่ยงกันซื้อลอตเตอรี่ลอตเตอรี่นะจะได้ถูกรางวัลส่งท้ายปีนั่นเองค่ะพี่น้องชาวกันโอเคนะคะเที่ยวนี้ก็จะจับให้แทนจำนวนห้าใบนะคะเออจำนวนห้าใบว่าดูว่าไพ่ทักทอเรื่องอะไรนะคะมาเลยค่ะอ่าใบแรกมาแล้วนะคะใบแรกนั้นบอกว่าหนึ่งเหรียญโตๆพี่น้องชาวกันมีโชคมีลาภเข้ามือหนักๆนะคะโชคดีในเรื่องทรัพย์สินมรดกมีโชคมีลาภลอยนะคะอืมอนุญาตให้เสี่ยงได้เที่ยวนี้โชคดีปีใหม่แน่นะคะมีโอกาสนะคะปลดหนี้ปลดสินถ้ามีนะคะแน่แล้วก็มีโอกาสเดินทางนะคะออกนอกพื้นที่ก็แสดงว่าพักผ่อนนะคะเออฉลองปีใหม่กลับบ้งกลับบ้านกลับช่องเที่ยวปีใหม่นะคะพี่น้องชาวกันดีมากเลยดีเลิศประเสริฐศรีละจ้านะคะอ่ะดีเลิศประเสริฐศรีนะคือพี่น้องชาวกันนะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองมีโชคมีลาภทำมาค้าขายได้กำไรแน่นอนเรื่องเงินเด่นมาก เรื่องเงินเด่นมากนะคะสำหรับพี่น้องชาวราศีกันนะคะโอ้ยอิจฉาอิจฉานะคะอ่าแล้วก็มีการนะคะอ่าทำบุญให้ทานนะหลังจากได้รางวัลใหญ่แล้วก็ไปทำบุญให้ทานได้ไปปฏิบัติธรรมนะคะนี่อย่างนี้นะบางท่านก็อาจจะได้ถือศีลอ่านะคะเออเข้าวัดเข้าวาปฏิบัติธรรมนี่เองนะคะแล้วก็มองเห็นว่าเดินทางสายกลางได้แล้วนะเข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้นคือพี่น้องชาวกันนี่เห็นไหมคะทำบุญทำกุศลจริงๆด้วยนะคะหรือบนอะไรเอาไว้เนี่ยก็จะได้แก้บนละค่ะพี่น้องคะโดยเฉพาะในเรื่องโชคลาภลาภลอยเข้ามือนะคะพี่น้องเอ่อชาวราศีกันฟังป้าหมอนะดวงเปิดแล้วนะถึงสิ้นปีเนี่ยนะคะแล้วก็ต้นปีใหม่ได้ฉลองได้เฮแน่คือพี่น้องชาวกันและขึ้นไพ่ประจำราศีอีกต่างหากนะคะนี่ไพ่ประจำราศีอีกต่างหากนะคะพี่น้องขานะพี่น้องชาวกันท่านไหนที่ฟังคลิปป้าหมออยู่แล้วจิตตกนะคะเลิกจิตตกได้เลยนะคะดวงคุณจะเปิดในเดือนธันวาคมนี้แน่นอนชัดเจนในทุกเรื่องเลยนะคะอ่าดวงเปิดทุกเรื่องเลยเทวดาเป่าแตรแล้วให้พี่น้องชาวกันนั้นหลุดพ้นจากปัญหาอุปสรรคจากดวงที่มีเคราะห์จากดวงที่ไม่มีโชคลาภก็จะมีโชคลาภลาภลอยเข้ามืออย่างหนักๆเอาว่าอย่างนั้นสาธุสิคะนะสาธุสิคะน่ารับเลยค่ะเนาะโอ้ยดีจังดีดีเลยนะคะดีทุกเรื่องด้วยนะคะสำหรับพี่น้องชาวราศีกันเที่ยวนี้เอาละไม่พูดมากเจ็บคอค่ะนะมาดูตัวเลขนำโชคกันดีกว่าว่าในเดือนธันวาคมนั้นพี่น้องชาวกันนั้นตัวเลขนำโชคมาจากไหน ก็เป็นตัวเลขที่มาแบบลอยๆฟุกๆนะเลขไหนก็คือถ้ามันจะถูกก็คือถูกนั่นเองนะคะอ่ะเคล็ดลับเวลาไปซื้อลอตเตอรี่นั้นไม่ต้องไปบอกไปถามว่าเลขนี้มีไหมมีไหมไปเห็นเลขไหนก่อนก็จับเลขนั้นเลยค่ะพี่น้องชาวกันเที่ยวนี้นะเพราะว่าโชคลาภลอยเข้ามือแบบฟุกๆนะว่าอย่างนั้นจากนั้นแล้วพี่น้องชาวกันค่ะเตรียมเฮได้เลยค่ะอ่ะส่วนเลขหน้าไพ่เที่ยวนี้ให้เลขอะไรกับพี่น้องชาวกันมาดูกันมีเลขศูนย์ แปดนะคะแล้วก็เก้า สอง ศูนย์ แปด เก้า สองค่ะพี่น้องชาวราศีกันขอให้เฮงๆเลยค่ะโอเคนะคะ สวัสดีค่ะ